สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนนะครับในเนื้อหาของภาษา C Programming นะครับใน EP ที่ 1 นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมนะครับภาษา C เบื้องต้นนะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้ในการเขียนภาษา C นะครับก็คือโปรแกรมนี้เลยครับ ขั้นแรกนะครับเราเข้ามาที่ google.com นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Dev C นะครับ dev แล้วก็เว้นวรรค C นะครับ เสร็จแล้ว enter ครับ แล้วก็นี่ครับจะเห็นลิงก์แรกนะครับ เลือกลิงก์แรกเลยนะครับ Dev C download นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก download นะครับ ทำการรอนะครับ นี่ครับ โปรแกรมก็จะทำหน้าที่โหลดนะครับทางด้านซ้ายล่างนะครับ ก็รอจนโหลดเสร็จนะครับ ก็สามารถเขียนได้ทั้งภาษา C และ C++ นะครับสำหรับ Dev C นะครับ เป็นโปรแกรมที่เนื้อที่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็เปิดให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ เราคลิกนะครับ เลือกแสดงโฟลเดอร์นะครับ ก็สามารถก๊อปไปไว้ที่ต้องการเก็บได้นะครับ ได้ D ได้ C ก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็ติดตั้งได้เลยครับดับเบิลคลิกหรือคลิกขวาก็ได้นะครับ เลือก Open นะครับ Yes ครับ เสร็จแล้วก็รอนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกภาษานะครับ ก็เลือกเป็น English นะครับ กด I agree นะครับ ยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วกด Next ได้เลยครับ ช่องนี้คือการเรียกที่อยู่ของ Dev C นะครับ ว่าจะให้ Dev C เก็บไว้ที่ไหนนะครับ ก็ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ Install เลยครับ เสร็จแล้วก็ทำการรอนะครับ จนกว่าจะ Finish นะครับโอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กด Finish นะครับ โอเค เท่านี้นะครับ โปรแกรมเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับ Text Editor Dev C นะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับของโปรแกรมนี้กันเลยนะครับ วิธีการสร้างนะครับ ขั้นแรกก็ไปที่ไฟล์นะครับ เลือก New นะครับ แล้วก็เลือก Source File นะครับ ในโครงสร้างภาษา C นะครับ ก็จะมีหลักๆคือส่วนของหัวเรื่องกับส่วนของ main นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็สร้างส่วนของหัวเรื่องก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง sharp นะครับ แล้วก็ include นะครับ include นะครับ include แล้วก็ตามด้วย stdio.h นะครับ แล้วก็ include อีกหนึ่งบรรทัดนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ เปลี่ยนด้านในนะครับเป็น con นะครับ io นะครับ .h นะครับ ส่วนของหัวเรื่องก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของเนื้อหานะครับ หรือส่วนของ main นั่นเองนะครับ ก็ใส่คำว่า main ลงไปนะครับ main อย่าลืมวงเล็บเปิดปิดนะครับ หลัง main นะครับ ไม่งั้นโปรแกรมจะ error นะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปิดนะครับ ในส่วนของเนื้อหาจะมีปีกกาเปิดปิดเสมอสลับภาษา C นะครับ เสร็จแล้วผมใช้คำสั่ง print นะครับ print ก็คือแสดงค่านะครับ print f นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดปิดปีกกานะครับ จะให้ชูคำว่าอะไรนะครับ เอาเป็นคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้วใส่ semicolon ปิดครับ เสร็จแล้วใช้คำสั่ง getch นะครับ เพื่อให้รอการกดแป้นพิมพ์นะครับ getch นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโครงสร้างนะครับ ของภาษา C นะครับ นี่คือคำสั่งให้โชว์คำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการเซฟทำยังไงนะครับ ก็ไปที่ไฟล์เลือกเซฟนะครับ หรือ Ctrl S ก็ได้นะครับ เซฟนะครับ ผมเลือกที่อยู่เป็นเดสก์ท็อปแล้วกันนะครับ จะได้หาง่ายนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ file name เป็น pro 1แล้วกันนะครับ pro 1นะครับ นามสกุลนะครับ ถ้าใช้ภาษา C อย่างเดียวก็เลือกเป็น C source นะครับ เสร็จแล้วกดเซฟครับ โอเค เซฟแล้วนะครับ ลองกด run ดูนะครับ นี่ครับ เลือก F11 นะครับ Compile and Run นะครับ ดูซิว่าจะโชว์มายังไงนะครับ นี่ครับ ก็จะโชว์ว่าคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือการ สร้างนะครับ ภาษา C เบื้องต้นนะครับ นี่คือคำสั่งในการโชว์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ถ้าเราจะ ปิดและเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ทำยังไงนะครับ คลิกขวาที่โปรนะครับ กด close นะครับ ผมจะลองเปิดใหม่นะครับ เปิดได้ไหมนะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ Open นะครับ แล้วก็เลือกที่อยู่ที่เราเซฟไฟล์ไปก็คือ Desktop นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Pro 1นะครับ อยู่ใน Desktop นะครับดับเบิลคลิกครับ ตรงนี้นะครับ Pro 1นะครับ เท่านี้เราก็สามารถเปิดไฟล์มาแก้ไขได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเราเซฟและ compile ก็จะมีไฟล์ 2 ไฟล์นะครับ คือไฟล์แก้ไขกับไฟล์ exe นะครับที่ใช้รันนะครับ ก็คือเราไม่ต้องมีโปรแกรมก็รันได้นะครับ ถ้าใช้ไฟล์ exe เปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ EP ที่ 1 นะครับ C Programming นะครับ ก็คือสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็การใช้งานโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ การเปิดการ เขียนโครงสร้างนะครับ การเซฟนะครับ แล้วก็การปิดเปิดใหม่ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ